วันนี้วันดีปีใหม่เฮามาอวยไสให้สุขสำราญมาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์มาฟ้อนลำกันสลองวันปีใหม่ ความทุกข์ที่เคยประสบจงอย่าได้พบผ่านอีกต่อไป สูญสิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ สูญสิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจความสีวิไลจงได้มาแทนที่ เฮฮาหัวยิ้มเพื่อนเอ๋ยอย่าโศกไปเลยครั้งเดียวหนึ่งปี วันนี้เลิกงามยามดี วันนี้เลิกงามยามดีเฮามาสวัสดีสวัสดีปีใหม่ หากภัยเจ็บซ้ำคมคืนขอจงลาบลื่นเส้นสุขต่อไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไปขอขอไว้ใส่ให้ทุกท่านโชคดี วันนี้วันดีปีใหม่เฮามาอวยไสให้สุขสำราญมาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์มาฟ้อนลำกันสลองวันปีใหม่ ความทุกข์ที่เคยประสบจงอย่าได้พบผ่านอีกต่อไป สูญสิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ สูญสิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจความสีวิไลจงได้มาแทนที่ เฮฮาหัวยิ้มเพื่อนเอ๋ยอย่าโศกไปเลยครั้งเดียวหนึ่งปี วันนี้เลิกงามยามดี วันนี้เลิกงามยามดีเฮามาสวัสดีสวัสดีปีใหม่ หากภัยเจ็บซ้ำคมคืนขอจงลาบลื่นเส้นสุขต่อไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไปขอขอไว้ใส่ให้ทุกท่านโชคดีขอขอไว้ใส่ให้ทุกท่านโชคดี
คุณวงศ์
ต่อไปขอเชิญนางสาวเมียพรหาทรัพย์ขอเชิญ ขอเสียงตบมือให้ลูกหลานเขาได้เนาะ
อันดับต่อไปหลานสาว แคลเลีย แสนสุนาราช
และผู้สุดท้ายเนาะขอเชิญนางเจนนี่สุนา สุวรรณวงศ์เนาะเจนนี่สุวรรณวงศ์
อันนี้แม่นาง สังขาร ประจำปีสองพัน ยี่สิบสี่ นางสังขารทั้งเจ็ด หรือว่านางสนมและนางสังขารทั้งเจ็ดได้มาปรากฏ ต่อท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วอันดับต่อไปจะขอ เฮียนเซินยานางบัวแก้วสนวงศ์ ผู้เป็นสปอนเซอร์ มงกุฎและสะพาย นำขึ้นมามอบให้นางสังขารเนาะ
ขอเชิญเอื้อยบัวแก้วสารวงศ์เนาะพร้อมด้วยสามี
ขอเชิญยานางบัวแก้ว สนวงศ์
มาบดเอ้ยบัวแก้วเนาะเยอะบัวแก้วโอ้มีแต่สามีมาโอเค ขอเชิญท่านเจมี่มาซอยเป็นเนาะ ต่อไปขอเชิญนางสังขารเก่า น้องโนเอลเนาะมอบขึ้นมอบมงกุฎให้แก่นางสังขารปีใหม่
เอ่อให้ทานสมแก้วสาดวงศ์มอบมงกุฎและสภานี้ให้กับอดีตนางสังขารประจำปี สองพันสิบเจ็ด เนาะเพื่อว่านางสังขารหรือว่าอดีตนางสังขาร สองพันสิบเจ็ด จะได้มอบเอ่อมอบให้นางสังขาร สองพันยี่สิบสี่
บอบบี้ขึ้นมามอบปัจจัยให้แก่นางสังขารเนาะขอเชิญ
ท่านแขกผู้มีเกียรตินอกจากท่านที่มีรายชื่อ
อาขอขอบใจเนาะ
หลังนอกจากท่านที่มีรายชื่อในนี้แล้วก็ขอเฮียนเซินผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เป็นลุงเป็นป้าเป็นอาเป็นอาทุกๆท่านเนาะที่จะมอบให้ลูกให้หลานก็ขอเชิญเลยเนาะขอเชิญขอเชิญผู้ใดที่จะมอบให้ลูกให้หลานก็ขอเชิญเลยเนาะ
ต่อไปขอเชิญนางบัวเกตเนาะขึ้นมามอบปัจจัยให้แก่นางสังขารให้แล้วแล้วบอกเอาขอบใจต่อไปเขาก็จะได้มอบรอบปฐมฤกษ์ให้แก่นางสังขารโอ้ลืมเพิ่นบอกว่ายังมีพิเศษอีกว่าซั่นยายเอ้ยดวงแก้วคุสเมียจะได้มอบรางวัลให้แก่ทานเจมมี่เนาะขอเชิญทานเจมมี่ปรากฏโตทางเวที
ขอเชิญท่านจิมมี่แสงถาวรเอ่อ
อันนี้บ่แม่นรางวัลเนาะอันนี้เป็นจากน้ำใจของเอื้อยเพิ่นเองที่อยากจะมอบให้แก่ทานเจมมี่ที่ได้มาซอยนางสังขารเฮาในมื้อนี้
นางสังขารทั้งเจ็ดที่สวยที่งามทุกสิ่งทุกอย่างท่านจิมมี่เป็นเป็นผู้ take care เนาะเป็นผู้หรือว่าเป็นโค้ชเป็นโค้ชสอนทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่าต่อไปก็จะเป็นรอบระบงให้คณะนางสังขารเนาะถ้าหากว่าใครอยากจะขึ้นมาจับจองเอาลูกหลานเฮาก็ขอเชิญเนาะ
ขอเชิญคณะกรรมการเฮาเจ็ดทานเนาะเจ็ดทานแปดทานขอเชิญคณะกรรมการของเฮาเเพราะว่าเพิ่นบ่มีรายชื่อให้มาก็ขอถือเป็นเกียรติมาเอาเป็นครูฟ้อนกับลูกกับหลานเฮาเนาะขอเชิญอาทานสนมศิลป์อยู่ไสนอขอเชิญเด้อเออมาฮอดแล้ว
เมฆลอยกระจายสายลมพัดเบา เมฆลอยกระจายสายลมพัดเบา งามแท้เมืองลาวเวววาวสวยสะดุดตา พงสาลีสังเมืองงามเหลือสุดพันลนา อุดมใสบ่แก้วนำพาสนสาวป่าซามีสุขทั้งปวง เขตแคว้นแดนใดหาใสเทียบทัน น้ำของน้ำทาน ประสานกอดใจเมืองหลวง สยามบุรี ถิ่นนี้ยังฝังในสวง ใส่สมบูรณ์เสียงควง จากป่าแสนห่วงอีกนาน ราตรีเสสันเวียงจันทน์นครหลวง ใจหลายล้านดวง ขอน้อมนมัสการ บริคำใสคำมวล ทบทวนให้ใจใฝ่ฝัน สวรรณเขตเตสาละวัน ตำนานเมืองไดโนเสาร์ จังมาเป็นเขาสาวลาวพี่น้อง คิดฮอดใจน้อง นวลน้องบ่เคยลืมเจ้า อาตะปือ เห็นแล้วใจหายโศกเศร้า บ่อนอาองแสนเมืองเก่า ไอ้คู่เมืองลาวไปกาลนา ລາຕີເສີດສັດວຽງຈັນນະຄອນຫຼວງ ໃຈຫຼາຍລ້ານດວງ ຂໍນ້ອມນະມັດສະການ ບໍລິຄຳໄຊຄຳມ່ວນ ທົບທວນໃຫ້ໃຈໃຝ່ຝັນ ສະຫວັນນະເຂດທີ່ສາລະວັນ ຕຳນານເມືອງໄດໂນເສົາ ຈຳປາເບັງຂາວສາວລາວພີ່ນ້ອງ ຄິດຮອດໃສ່ຂອງ ນວນນ້ອງບໍ່ເຄີຍລືມເຈົ້າ ອັດຕະປືຍາຍ ເຫັນແລ້ວໃຈຫາຍໂສກເສົ້າ ວອນພະອົງແສນເມືອງເກົ່າ ໃຫ້ຄູ່ເມືອງລາວໄປໄກ
หากใครเจ็บช้ำขมขื่นก็จงไปชื่นชื่นสุขต่อไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป เฮาขออวยชัยให้ทุกท่ານโชคดี วันนี้วันดีปีใหม่ เฮามาอวยชัยให้สุขสำราญ มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาฟ้อนรำกันฉลອງວັນປີໃໝ່ ຄວາມທຸກທີ່ເຄີຍປະສົບ ກໍຢ່າໄດ້ພົບຜ່ານອີກຕໍ່ໄປ ຫາກໄດ້ສຸກແລ້ວຂໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ຫາກໄດ້ສຸກແລ້ວຂໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ເຮົາຂໍອວຍໄຊໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີ ເຮຮາຫົວຍິ້ມເພື່ອນເອີຍ ຢ່າໂສກໄປເລີຍ ຄັ້ງດຽວໜຶ່ງປີ ວັນນີ້ເລີກງາມຍາມດີ ວັນນີ້ເລີກງາມຍາມດີ ເຮົາມາສະຫວັດດີ ສະຫວັດດີປີໃໝ່ ຫາກໃຜເຈັບຊ້ຳຂົມຂື່ນ ກໍຈົ່ງຫາຍຊື່ນ ຊື່ນສຸກຕໍ່ໄປ ຫາກໄດ້ສຸກແລ້ວຂໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ຫາກໄດ້ສຸກແລ້ວຂໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ເຮົາຂໍອວຍໄຊໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີ ເຮົາຂໍອວຍໄຊໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີ.
ขอบใจเลยเนาะสบายดีปีใหม่ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะโชคดีปีใหม่ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานให้อยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะเนาะหมดทุกผู้